น้องเพื่อนนี้ก็คอมค่ะ นี่เราทำเกี่ยวกับคลิปเกี่ยวกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบให้เข้าใจเกี่ยวกับภาษานี้ให้มากขึ้นแล้วก็ ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้น้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศต่างๆอะไรประมาณนี้ฝึกเรียนรู้คำ และ ฝึกท่องจำคำศัพท์ฝึกเขียนคำศัพท์ อะไรประมาณนี้นะคะ พี่อ้อมสนใจเรื่องแค่ภาษาญี่ปุ่นกับเกาหลีนะ เพราะว่า เราต้อง ถ้าเราเจอคนต่างประเทศเรา ถ้าเราไม่ ฝึกพูดหรืออะไรอย่างนี้ เราจะพูดไม่ได้เลย พี่อ้อมสนใจเรียนภาษาญี่ปุ่นเรียนได้แค่ เพิ่งจดคาตานะคันจิ คาตาฮานะคันจินะ แล้วก็ เมื่อก่อนตอนสมัยเด็กพี่อ้อมเคยไปที่ตาก ได้ ไปเจอคนต่างประเทศคนต่างชาติ ที่แม่ไม้เนาะ เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะเพื่อนแล้วก็ อยากให้ทุกคนฝึกท่องภาษา ญี่ปุ่นภาษาอะไรที่เราชอบ ภาษาที่เราสนใจเพราะว่า คนต่างชาติมาที่ประเทศไทยเราเยอะมาก น้องๆก็ฝึกท่องจำภาษาญี่ปุ่นให้คล่องนะ คำภาษาญี่ปุ่นมีตัวอักษรกี่ตัว46ตัว มันมีคำคันจิคาตานะ แล้วก็ คาตาฮานะ คาตาฮานะ และถ้าน้องๆสนใจเรื่องเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอะไรที่เราชอบ เพราะมันมี ถ้าเราเรียนขึ้นม.1 หรือถึงม.3 ม.6 อ่ะ จะมีให้เรียน ที่ตอนนี้ต้องทำการบ้านอยู่บ้างเนาะพอดีก็ ถ้าทำการบ้านเสร็จปุ๊บก็ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นใน YouTube เดี๋ยวเก็บเงินซื้ออีกหน่อยจะซื้อหนังสือภาษาญี่ปุ่น มาเขียนลองฝึกอ่าน แนะนำให้น้องๆลองฝึกเรียนดูนะ แล้วก็ ให้ลองฝึกพูดด้วยตัวของตัวเองแล้วก็ เราจะ ทำทำเนียงเสียงเขาได้ เราได้โต้ตอบกับคนต่างชาติได้มากขึ้น แต่พี่อ้อมไม่ค่อยเก่งอังกฤษมากเท่าไหร่แต่เก่งเรื่องภาษาญี่ปุ่นนะ โอโยโมเดตา โยตาแปลว่า ขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับนั่นเอง และ ให้แปลว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับ อะไรอย่างนี้ เนาะ น้องๆตั้งใจฟังนะ แล้วก็ ถึงพี่อ้อมไม่ค่อยมีความกล้ามาเท่าไหร่แต่ก็ให้ความได้จากรุ่นพี่ รุ่นพี่กว่าจะรักแทบทุกคน เดี๋ยวปีหน้าพี่อ้อมก็จบม.6 แล้วนะ แล้วก็ น้องๆที่พี่อ้อมกูก็ไม่ได้เจอแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่อ้อมจะ ขายข้าวกล่อง แล้วก็จะฝึกทำขนม จะฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นให้เก่งกว่านี้ แล้วก็ เรียนการเต้นญี่ปุ่นให้มากกว่านี้ขึ้น แล้วก็มอบรอยยิ้มกับผู้คนให้มากขึ้น เนาะ เพราะเดี๋ยว ถ้าสมมุติว่าพี่อ้อมจบม.6 แล้วพี่อ้อมจะทำอะไร ก็ จะเป็นแม่ครัวธรรมดาหรือ ถ้าฝึกถือว่าไม่ปุได้ข้อฝันนี้จะ ลองฝึกเป็นไอดอลให้ได้เหมือนกัน เนาะ ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ เพราะว่า กลับมาเรายิ้มสดใสให้ทุกคนเลยนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะกดดิ่งไม่พลาดชมคลิปใหม่เหมือนเดิมนะคะแล้ว เพื่อนๆคนตั้งใจเรียนกันนะ แล้วก็อย่าท้อ เรื่องภาษาต่างประเทศคนไหนไม่ได้ก็ มาคอมเมนต์สอบถามพี่อ้อมได้เลย แล้วก็เพื่อนๆว่าก่อนจะทานร้านได้เลยนะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ